สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ CHANAVEE อยู่ที่ แม่น้ำปิง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในเขตอำเภอเก้าเลี้ยวคลาสสิกมากเรือหาปลาที่ท่านเห็นอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะนี่คือแม่น้ำปิง หนึ่งในสี่แม่น้ำสายหลักก่อนที่จะไปบรรจบกันนะครับ จนเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ปิงวังยมน่านที่นี่คืออีกหนึ่งแม่น้ำนั่นเองคือแม่น้ำปิง วันนี้ผมมานำเสนอเรื่องแม่น้ำปิงหรือเปล่าไม่ใช่ครับนะครับ ผมอยู่ที่ด้านหน้าองค์เจ้าแม่สวรรค์ นะครับ ที่ศาลเจ้าพ่อเก้าเลี้ยวนั่นเอง ตาม CHANAVEE มามือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE ไปดูกัน ยิ่งใหญ่อลังการครับ สุดยอด นะครับ ซึ่งองค์เจ้าแม่สวรรค์เนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อเก้าเลี้ยว ท่านสามารถเข้ามากราบสักการะอะไรได้เลย เนี่ยไม่ใช่ปัญหาท่านดู นะฮะสุดยอด นะครับคำบูชาเจ้าแม่สวรรค์ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ นะครับ มีบทสวด นะครับ เรียบร้อยทุกอย่างนะฮะนี่เดี๋ยวชมวิวไปเรื่อยๆเลย ระหว่างนี้ผมอ่านประวัติให้ท่านฟังดีกว่านะครับ ประวัติเจ้าแม่สวรรค์เนี่ยนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสาม ตามจันทรคติจีนปี หนึ่งพันห้าร้อยสาม ตรงกับรัชสมัยพระจักรพรรดิซ่งไท่จูนะครับ ประวัติเจ้าแม่สวรรค์นะครับ เทียนโฮเชียบอนะครับ หมาโจ้ นามเดิมท่านชื่อหลินม่อเหนียงตระกูลลิมนะครับ บิดามีนามว่าหลินหยวน มารดานามว่าเฉินซื่อ มีพี่น้องรวมเจ็ดคน ท่านเป็นน้องคนสุดท้องนะครับนะฮะวันที่ท่านกำเนิดเนี่ยปรากฏแสงสว่างจ้าไปทั้งบ้าน มีกลิ่นหอมตลบอบอวน ท่านเกิดมาเนี่ยไม่เคยมีเสียงร้องไห้เลยตลอดหนึ่งเดือนเหมือนกับเด็กทั่วไป เด็กเวลาเกิดมาจะมีเสียงร้องไห้นะครับ แต่ท่านตลอดหนึ่งเดือนไม่มีเสียงร้องไห้เลย พ่อแม่จึงตั้งชื่อให้ว่าหลินม่อเหนียง ซึ่งแปลว่าเงียบขรึมหรือเงียบนิ่งอ่าตามชื่อเลยนะครับ พออายุสี่ขวบนะครับบิดาพาไปไหว้พระปรากฏสิ่งอัศจรรย์นะครับ ท่านสามารถล่วงรู้ล่วงหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งเวลาสถานที่นะครับ พออายุห้าขวบนะครับ ท่านสามารถอ่านหนังสือได้แตกฉาน และอ่านพระคัมภีร์ได้อย่างคล่องแคล่ว พอถึงอายุสิบสามปีท่านได้เข้าเรียนฝึกสมาธิ ปฏิบัติธรรมกับหลวงจีนอย่างเคร่งครัดนะครับ พอมาถึงช่วงอายุสิบห้าปี ท่านได้เดินเที่ยวกับเพื่อนตรงสระน้ำปรากฏอสุรกายโผล่ขึ้นมาท่านผู้ชม พร้อมชูถาดให้ใบหนึ่ง ท่านรับไว้ขณะที่เพื่อนๆต้องวิ่งหนีด้วยความกลัวแต่ท่านรับไว้นะ ตั้งแต่นั้นมาท่านได้รับพลังวิเศษเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น และคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศคลื่นลมในทะเล ท่านได้ช่วยชาวประมงให้รับรู้หลีกเลี่ยงพายุร้ายที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำท่านผู้ชมนะครับ จนเป็นที่กล่าวขานและความศรัทธาของผู้คนมากยิ่งขึ้นนะครับท่านยังใช้ชีวิตความรู้เนี่ยรักษาผู้เจ็บป่วยให้ห่างจากโรคภัยนะครับด้วยตัวยาสมุนไพรตามที่ได้ร่ำเรียนมายิ่งสร้างความเชื่อถือและศรัทธาของผู้คนยิ่งขึ้นไปอีกท่านผู้ชมนะครับนะ วันหนึ่งพี่ชายคนที่สี่และบิดาได้ออกเรือไปในทะเลทางที่หลินม่อเหนียงเนี่ยนะครับได้ห้ามปรามไว้เพราะรู้ว่าจะเกิดพายุใหญ่ แต่ไม่มีใครเชื่อท่านผู้ชม จึงต้องเผชิญพายุร้ายเรือล่มนะครับต้องลอยคอในทะเลขณะนั้นนะครับนะหลินม่อเหนียงเนี่ยกำลังทอผ้าอยู่และทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบิดาและพี่ชายจากสมาธิพลังจิตที่สูงส่งของท่านนะครับหลินม่อเหนียงเนี่ยจึงส่งพลังจิตไปช่วยเหลือบิดาและพี่ชายกลับมาด้วยความปลอดภัยนะครับท่านสามารถติดต่อกับเทพสององค์พี่น้องสกุลเกา คนพี่ชื่อ เกาหมิงนะครับหรือเฉียนหลี่เหยินนะครับเฉยหลี่งั่งผู้มีดวงตามองเห็นได้ไกลถึงพันลี้นะครับคือดวงตาเป็นทิพย์นั่นแหละจึงเรียก ท่านว่าเทพตาทิพย์ซึ่งมีใบหน้าเป็นสีเขียวโอ้สุดยอดมากอ่ะ ส่วนน้องชายชื่อเกาชุ้งหรือเทพหูทิพย์ ชุนเปิงเออร์ มีใบหน้าเป็นสีแดงเป็นผู้มีความสามารถได้ยินเสียงลมพัดได้ไกลถึงหมื่นลี้จึงเรียกว่าเทพหูทิพย์ นี่เลยนะฮะ วันหนึ่งลิ้นม่อเหนียงเนี่ยเดินขึ้นยอดเขาเหมยฟง บนเกาะเหมยโจวนะครับและบอกบิดามารดาว่าท่านจะขึ้นสวรรค์แล้วชาวบ้านต่างเห็นแสงสว่างเป็นสีรุ้งสวยสดใสพร้อมเสียงดนตรีอันไพเราะจากสวรรค์ซึ่งตรงกับวันที่เก้าเดือนเก้าทางจันทรคติจีนซึ่งตรงกับปีพระพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ในรัชสมัยสมเด็จพระจักรพรรดิซ่งไท่จง ปีหยงซีที่สี่ด้วยอายุขัยเพียงยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับด้วยคุณงามความดีนะครับคุณูปการของท่านที่มีต่อผู้คนจำนวนมากจึงได้เรียกขนานนามท่านว่าหมาจูหรือหมาเจ้านะครับซึ่งแปลว่าแม่ย่า ที่ผู้คนให้ความเคารพอย่างสูงสุด นะครับในสมัยพระจักรพรรดิพระราชวงศ์ชิงนะครับได้ถวายสมณศักดิ์ขั้นสูงสุดให้กับหมาโจ้นะครับด้วยพระราชทานพระมงกุฎมาลาหรือหมวกฮ่องเต้ที่ท่านเห็นด้านบนนะครับจะเป็นเหมือนหมวกฮ่องเต้เลยนะครับ นี่เลยสวยมากพร้อมถวายพระราชทานนามว่าเทียนโฮเสียหม่อนะครับแปลว่าราชินีผู้สูงส่งแห่งสวรรค์นั่นเองซึ่งเราก็จะเรียกว่าเจ้าแม่สวรรค์เทียนโฮเซียบ่อหมาโจ้ นี่คือประวัติของเจ้าแม่สวรรค์สาธุครับนะครับท่านสามารถมาได้นะครับที่จอดรถจอดตรงไหนว่างตรงไหนจอดตรงนั้นนะครับก็คือท่านก็สามารถมาที่นะครับศาลเจ้าพ่อเก้าเลี้ยวได้เลยซึ่งตัว องค์เจ้าแม่สวรรค์จะอยู่ด้านหน้าเลยซึ่งจะอยู่ติดกับแม่น้ำปิงนั่นเองและนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเมซิ่งนครสวรรค์ที่ท่านห้ามพลาดนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะสุดยอดจริงๆที่นี่นะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายและอีกหนึ่งสถานที่ที่ฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยก็คือที่ศาลเจ้าพ่อเก้าเลี้ยวนะครับณจุดพิกัด องค์เจ้าแม่สวรรค์นั่นเองฝากไว้ด้วยครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปนำเสนอต่อยอดเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้จบอยู่ที่นะครับศาลเจ้าพ่อเก้าเลี้ยวด้านหน้าองค์เจ้าแม่สวรรค์นั่นเองนะครับนะ มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ Amazing นครสวรรค์แบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณสี่พันกรุ๊ปการบัญชี เอส เค Air and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึงยี่สิบห้า เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ เจ้านางนวดแผนไทย หลวงพี่ปอพระประหลัดภูมิพจน์ชยธรรมโม ย่าจันโถกวน สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง บ้านโรงไม้คาเนฟรอน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ้าเหลียวลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง และคอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่